ตำนานผีกระสือ ตำนานผีกระสือเป็นตำนานเก่าแก่ของชาวไทย โดยเชื่อว่าผีกระสือเป็นผีที่สิงร่างของผู้หญิงเท่านั้น โดยส่วนมากจะเป็นยายแก่ชอบกินของสดของคาว เช่น เลือด เนื้อ ซากศพ และบางครั้งก็กินของสกปรก เช่น มูลสัตว์ ของโสโครก เป็นต้น ตามตำนานเล่าขานกันมา กระสือจะมีรูปร่างเป็นผู้หญิงสูงใหญ่ จะมีผมยาวสลวย ใบหน้าซีดขาว ดวงตาแดงก่ำ ปากแสยะยิ้ม ที่สำคัญคือส่วนหัวและลำตัวจะแยกออกจากกัน เหลือเพียงไส้ตับไตพุงห้อยออกมา เชื่อกันว่าที่กลายเป็นกระสือนั้นมีหลายสาเหตุ เช่น 1. ผิดศีลธรรม เช่น ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต กินอาหารของเปรตเป็นต้น หรือโดนสาปแช่ง เช่น สาปแช่งโดยหมอผี หรือสาปแช่งโดยคนในครอบครัว 2. เกิดจากการประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์ กระสือมีความเชื่อกันว่ามีฤทธิ์เดชมาก สามารถล่องหนหายตัวได้ เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว มีพละกำลังมาก สามารถยกสิ่งของหนักๆได้ ที่สำคัญคือสามารถมองเห็นได้ในระยะไกล กระสือมักจะออกหากินตามสถานที่รกร้าง เช่น ป่าช้า สวนสาธารณะ ริมแม่น้ำเป็นต้น อาหารที่ชอบกินได้แก่ เนื้อสัตว์ เลือดสด ซากศพเป็นต้น บางครั้งก็จะเข้าไปขโมยอาหารจากชาวบ้าน หรือทำร้ายคนที่พบเห็น หากพบกระสือ ชาวบ้านมักใช้วิธีป้องกันตัว โดยการจุดเทียน สะเดาะเคราะห์ หรือใช้อาวุธ เช่น ไม้กระบอง มีด เป็นต้น วิธีปราบผีกระสือนั้นมีหลายวิธี เช่น ใช้ไม้เท้าหรือท่อนไม้ฟาดไปที่ไส้ตับไตพุง จะทำให้กระสือตายได้ หรือใช้ไฟเผาตับไตไส้พุงก็จะทำให้กระสือตายได้ หรือใช้น้ำมนต์หรือพระนายคาถาจะทำให้กระสือกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ ความเชื่อเกี่ยวกับผีกระสือนั้นมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคนไทยโบราณหลายประการ เช่น ผลกล้วยที่แกลนทั้งเครือ เรียกว่ากล้วยกระสือดูด คนตะกละกินหรือคนที่กินอย่างสวาปาม จะเรียกว่าคนตะกละเหมือนผีกระสือ หรือคนกินเหมือนผีกระสือ โคมชนิดหนึ่งที่มีที่เปิดปิดไฟได้ และมีแว่นสายแสงได้ไปวาบๆ เรียกว่าโคมตาวัวหรือกระสือ ไพลชนิดหนึ่งซึ่งเรืองแสงได้ในที่มืด เรียกว่าว่านกระสือ เห็ดจำพวกหนึ่งสามารถเรืองแสงได้ในที่มืด เรียกว่าเห็ดกระสือ ซึ่งในปัจจุบันยังมีความเชื่อเรื่องผีกระสือ และบอกเล่าเรื่องการพบเจออยู่บ่อยครั้งในสังคมไทย ทำให้มีความเชื่อเรื่องผีกระสือกันอยู่มากมาย และเป็นกระแสนำมาสร้างภาพยนตร์อยู่มากมาย จากตำนานกระสือทำให้เราได้ข้อคิดว่า ความเชื่อสามารถมีอิทธิพลกับวิถีชีวิตประจำวันของคนเราได้เช่นกัน